Cryptogram ข้อนี้นะคะครูจะพามาถอดรหัสกันค่ะว่า coded matrix ก็คือเป็น matrix ที่มันมีการเข้ารหัสไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการถอดรหัสกัน แต่ทีเนี้ยเวลาโจทย์เขาให้มาค่ะ เขาให้ตัว matrix ที่เป็น encoding matrix ก็คือ matrix ที่มันมีการเข้ารหัส คือเข้ารหัสด้วย matrix นี้แล้วมันถึงได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ แล้วเราจะถอดกันยังไง ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องรู้ equation form นี้ก่อน uncoded matrix ก็คือเป็น matrix ที่เราจะถอดกันนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปแปลงเทียบว่ามันจะตรงกับหนังสือตัวไหน ประเด็นเป้าหมายเราจะหา matrix U กันนะคะ ครูขอเรียกตัวนี้ว่าเป็น matrix U กันเนาะ มันเป็นการคูณกันค่ะ ระหว่างการเข้ารหัส encoding matrix โจทย์กำหนดมาให้ว่าให้เป็น matrix นี้ ครูขอเรียกชื่อมันว่า matrix ที่มันจะมีการเข้ารหัสตัวนี้ค่ะ ครูจะขอเรียกว่าเป็น matrix A มันเหมือนกับ U เข้ารหัสในการคูณ A ค่ะ จึงออกมาเป็น coded matrix ก็คือเป็น matrix ที่โจทย์กำหนดให้เราตั้งแต่ต้นว่า เขามีการเข้ารหัสทำให้ผลลัพธ์เป็น สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบแปด และ สามสิบหก แต่เป้าหมายคือเราจะถอดรหัสตัวนี้ เพื่อไปเทียบว่ามันจะตรงกับตัวหนังสือภาษาอังกฤษ ตัวอักษรอะไรแล้วมันจะได้เป็นข้อความต่อไปเนาะทีเนี้ยค่ะก่อนอื่นเนี่ยเด็กๆจำไว้ว่าเป้าหมายคือเราต้องการ U ค่ะ U ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่มันผ่านการถอดรหัสเห็นไหมตอนแรกมันมาโดยการที่มันจะทำการเข้ารหัสโดยการคูณ A แล้วมันถึงได้ตัวโค้ดออกมา แต่เราจะถอดรหัสฉะนั้นนะคะถ้าเป้าหมายของครูครูต้องการให้มันเหลือ U ฉะนั้นน่ะ A มันคูณอยู่ใช่ไหม แสดงว่าครูจะทำให้ A หายไปครูจะต้อง P เอ่อเขาเรียกว่า post multiply A inverse เข้าไปข้างหลังนะคะ ครูก็จะเขียนเป็นแบบนี้ว่า ตอนแรกมันคูณ A ใช่ไหม ครูจะใช้วิธีการ post เอ่อ multiply A inverse เข้าไป จากตัวนี้ค่ะ ครูก็จะเขียนเป็น สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบหก แบบนี้นะคะ แล้วครูก็คูณด้วยตัว A inverse เข้าไปเนาะ ทีเนี้ยค่ะ มันจะเหลือ u ยังไงก็ a เวลา a คูณ a inverse มันได้ i ฉะนั้น u คูณ i อะค่ะ i คือ identity matrix อะไรคูณมันจะต้องได้ matrix นั้นก็คือจะได้ u เหมือนเดิมเป็น matrix U นะคะ ทีเนี้ยเออเด็กๆเห็นไหมว่ามันจะต้องไปหาตัว a inverse เอาไว้ก่อน ทีเนี้ยขั้นตอนนะคะ เราไปฝึกหาตัว a inverse กันนิดนึงครูขอคั่นตรงนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ inverse ขั้นตอนของ a inverse คือ หนึ่ง ส่วนด้วย det a ค่ะ เด็กๆสังเกตดูว่า a ของเราอ่ะคือตรงนี้ใช่ไหม ฉะนั้นอ่ะ det a ของเราเราขอมาเขียนหาตรงนี้ก่อน det a det a คืออะไร ถ้ามันเป็น two by two matrix ก็คือการคูณลงลบคูณขึ้นนะคะ คูณลงในที่นี้ก็เปรียบเหมือนหนึ่งคูณสองลบคูณขึ้นก็คือหนึ่งคูณหนึ่ง สุดท้ายมันได้สองลบหนึ่งก็คือมีค่าเป็นหนึ่งคือ det a มันได้หนึ่งครูก็จะเขียนเอาไว้ก่อนเพราะมันเป็นสูตร คูณกับ matrix ค่ะ เป็นการทวน inverse ของ two by two นะคะ เลขสองตัวนี้จะเกิดการสลับที่กันหนึ่ง สองจะกลายเป็นสอง หนึ่ง แล้วตัว element ที่เหลือตัวเนี้ยจะเกิดการใส่เครื่องหมายเป็นตรงกันข้ามครูจะใส่เป็นลบหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งแบบนี้นะคะหนึ่งหารหนึ่งก็หายไปเลย แสดงว่าตัว inverse คือ matrix นี้เนาะครูก็จะเอาไปเขียนว่าตัว inverse คือสองลบหนึ่งลบหนึ่งหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวข้างบนน่ะไอตัว matrix แรกอ่ะครูก็เลือกลงมาใส่ไว้เป็นปกติ ทีนี้พอเวลาทำมาปรากฏว่าปกติเวลาเราจะคูณ matrix กันได้อ่ะมันจะต้องเป็นตัวเชื่อมอย่างเงี้ยค่ะออเดอร์ของมันคืออะไร one by four อันนี้ออเดอร์คืออะไรคะ ตัวหลังเนี่ย two by two ปกติเวลาจะคูณ matrix ได้ ตัวเลขตรงกลางที่เป็นตัวเชื่อมมันจะต้องเท่ากัน แต่ถ้ามันไม่เท่า แล้วเขาให้รหัสมาแบบนี้เราสามารถประยุกต์ได้ค่ะ เราสามารถวางทีละสองตัวแล้วเอาตัวนี้ตัดขึ้นเป็น row แถวที่สองได้ มันจะกลายเป็นว่า u จะเท่ากับคุณจะตัดให้มันเป็น two by two เอาสองตัวแรกมาใส่เป็นแถวแรก แล้วก็สองตัวหลังก็ใส่เป็นแถวที่สองเราสามารถประยุกต์แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มันจะเกิดการคูณได้ตามปกติแบบนี้นะ ทีนี้ขั้นตอนของการคูณนะคะอ่ะเรามาเริ่มคูณกัน พอมันเป็นเรื่องของการคูณนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวครูขอเขียนขั้นตอนตรงนี้อ่ะจับ row แรกคูณกับคอลัมน์แรกนะคะสิบสี่จะประกบคู่กับสองใช้วิธีการบวกสิบห้าประกบคู่กับลบหนึ่งต่อไปยังอยู่ใน row แถวแรกอยู่ แต่ว่าประกบคู่กับคอลัมน์ที่สองมันจะกลายเป็นสิบสี่ประกบกับลบหนึ่งบวกกับสิบห้าประกบกับหนึ่งต่อไปเปลี่ยนแถวค่ะ มันก็จะกลายเป็น row แถวที่สองคูณกับคอลัมน์ที่หนึ่งนะคะยี่สิบแปดประกบคู่กันกับสองบวกกับสามสิบหกประกบคู่กันกับลบหนึ่งแล้วแถวที่สองเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนคอลัมน์นะคะยี่สิบแปดจะไปประกบกับลบหนึ่งแล้วบวกสามสิบหกจะไปประกบกับหนึ่งนะตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้ ถามว่าพอคูณกันเสร็จออกมาค่ะอ่ะครูคูณให้เสร็จเลย ผลคูณที่ได้มันจะกลายเป็นสิบสาม หนึ่ง ยี่สิบ แล้วก็แปดนะคะ พอมันได้เป็นแบบนี้เด็กๆ หน้าจอตอนนี้เด็กๆช่วยเอ่อเดี๋ยวครูจะขอลบนะคะ เดี๋ยวครูจะขอแคปไว้ก่อนนะอ่ะเด็กๆแคปไว้ก่อนไม่ใช่ครูแคปไว้ก่อนเด็กๆแคปไว้ก่อนอ่ะครูจะขอลบฝั่งนี้ค่ะ ครูจะใช้เป็นสีนี้แล้วกัน ให้รู้ว่าอันนี้เป็นการต่อจาก part เมื่อกี้นะคะ ครูก็จะเขียนเป็นแบบนี้ว่าตรงนี้นะ ครูจะมาต่ออย่างนี้อ่ะสองดาวให้รู้ว่าเป็นการต่อ คือประเด็นเป้าหมายของเราก็คือว่าพอเราได้สิบสามหนึ่งยี่สิบครูแค่จะมาพาต่อว่า ก็พอเราได้ตรงนี้ทั้งหมดนี่คืออะไร นี่คือ u เนาะอ่ะครูเขียนสลับที่กันแล้วกัน แต่พอเป็น u อะค่ะ เขาต้องการอะไร u เนี่ยหมายความว่าให้เอาตัวเลขเหล่านี้ไปเทียบเป็นตัวอักษรว่ามันตรงกับอะไร ในที่นี้นะคะ เขาจะให้มาว่าถ้ามันเป็นเลขศูนย์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือน blank เป็นช่องว่าง ถ้ามันเป็นเลขหนึ่งมันจะตรงตัวอักษร A เลขสองมันจะตรงกับตัวอักษร B แล้วมันก็ไล่ไปไปเปิดเอาในตารางเอานะคะ แต่ครูแค่จะมาจัดพาจัดแบบนี้ก่อน ว่าที่มันเป็นการเขียนเป็น two by two ตรงเนี้ยแค่เอามาเขียนใหม่ มันกลายเป็นอ่ะเอาวงเล็บเอาตัว matrix ออกได้เลย เขียน สิบสาม หนึ่ง เห็นไหม row แรก ต่อด้วย row ที่สองได้เลยค่ะ ยี่สิบ และ แปด ถามว่าเวลาพอมันไปเทียบอะค่ะ ว่าตัวอักษรที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นได้ สิบสาม มันจะไปตรงกับตัว M หนึ่ง ก็คือตัวตัวอักษร A ยี่สิบ มันจะไปตรงกับตัว T แล้ว แปด มันจะไปตรงกับตัว H จริงๆ แล้วพอถอดรหัสออกมา มันจะตรงกับคำว่า math นั่นเองนะคะ โอเค ครูทำไว้ให้ดูแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ